เก่งมาก
แบบจะลู่ติ้วเลยเห็นไหมครับ ถ้ามันไม่เรียนรู้มันจะหูจะไม่กระดิก
หมอบคอย
สังเกตหูนะครับ ได้ทำไมจะไม่ได้ ถ้ามันไว้ใจอ่ะ แล้วก็สอนคำสั่งเข้าไปมันก็ได้
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาดูคลิปต่อเนื่องนะครับ น้อง เฟรนช์ บูลด็อก คลิปที่แล้วเราสอนให้เจ้าของฝึก Learn Leader Walk นะครับ เพื่อสร้างการโฟกัสการยอมรับใหม่นะครับ น้องหมาเขาจะได้เปิดใจร่างกาย Body Language เขาจะได้เบาลงนะครับ วันนี้เราก็มาสอน Double Lock ครับ เพื่อให้เจ้าของเนี่ยสั่งคำสั่งนั่งคอยธรรมดาง่ายๆ พื้นๆเนี่ยแหละครับ แต่วิธีการนะครับก็คือไม่ถือขนมไม่มีของล่อเหมือนเดิมครับ เราดูจากอะไรบ้างครับว่าน้องหมายอมรับระหว่างที่เจ้าของสั่งนะครับ ก็คือทรงหูทรงหูลู่เราไปติดตามชมพร้อมกันครับว่าน้องหมาที่มีภาษาร่างกายที่อ่อนลงนะครับ แล้วก็เชื่อเจ้าของมากขึ้นเนี่ยครับเขาจะมีภาษาร่างกายหรือ body language ยังไงครับไปเราไปกันเลย
คอย เก่งมาก หมอบคอย เก่งมากหมอบคอย เก่งมากคอย
เห็นหูไหม
เก่งมาก หมอบคอย
หูแบบจะลู่ติ้วเลยเห็นไหมครับ ถ้ามันไม่เรียนรู้มันจะหูจะไม่กระดิก
เก่งมาก
หูไม่กระต่ายเลย
หมอบ คอย
อ่าแล้วก็จะมีแบบพยายามเรียนรู้ว่าทำอะไรวะ
เก่งมาก
อ่า แล้วดูหน้าทุกอย่างจะดูเบา ตัวมันจะเบาเองนะครับ
คอย
มาด้านหน้านะครับหันหน้าออกค้างใช่ครับ
เก่งมาก
ดีครับ
หมอบคอย
สังเกตหูนะครับ แต่ตาไม่คอนแทคเท่าไหร่
เก่งมาก หมอบคอย คอย
ได้ทำไมจะไม่ได้ ถ้ามันไว้ใจอ่ะ แล้วก็สอนคำสั่งเข้าไปมันก็ได้
เก่งมาก
ดูหูอ่ะ
หมอบคอย
ไม่มีอะไรยากหรอกครับ อดเปรี้ยวไปกินหวานอ่ะ เดินก่อน บางคนไม่เข้าใจว่าผมสอนเดินทำไมเห็นไหมเขาใส่ใจมันจะหันมอง
เก่งมาก หมอบคอย
ไว้ใจมีครับ แล้วเขาก็จะเหมือนกับเปิดใจให้ เราสอนอะไรเขาก็จะเรียนรู้
เก่งมาก
คราวนี้ครับผมจะลองสั่งให้เจ้าของดูนะครับ ถ้าเราสวมบทบาทเป็นนะครับ จากที่ทุนเป็นศูนย์คำว่าทุนเป็นศูนย์ก็คือผมไม่เคยเล่นกับน้องหมามาก่อน แต่น้องหมาตัวเนี้ยมี skill ในการสั่ง เดี๋ยวผมจะสั่งน้องหมาเนี่ยพอเจอคนที่สั่งเป็นสั่งคล้ายกับที่เขาเคยเรียนมานะครับ เขาจะมี reaction ยังไงครับ คอย เก่งมาก คอย เก่งมากคอย เก่งมากคอย คอย คอย ไม่นั่ง คอย คอย เก่งมาก ชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับแล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆนี้นะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครครับผมกับน้องไนท์ต้องไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย